เบิ่งแม่เพิ่นได้ผักบักหลายเลยมื้อนี้ครับ แม่ผักมาแต่ไสน้อ
อันนั้นเลยลูกเก็บมาขายหั่นแหละ มาตอนหน้าพู้นแหล้วบ่หำบ่ตื่นบ่แม่ไป
บ่ครับ ไปก็แต่เช้า
เพราะว่ามื้อนี้วันพฤหัสอันยายผู้เพิ่นอันรับผักไปขายต่อมันมีตลาดนัดเด้อำเภอเฮา
อ๋อเพิ่นก็เลยฟ้าวแน่
เออเพิ่นก็ต้องไปก่อนเก้าโมง
ฟ้าแม่พักหยังแม่อันนั้นเมื่อกี้นี่ครับ คืองามแท้ครับ
ใช่อันนี้ ยอดฟักทองและลูกนะ
โอ้ใช่ไอ้ยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนะ
เด้ฟักทองลูกข่าอ่อนผักชะอมมีเบิดแล้วนะ
อืม คุณน่ะ อันนี้ข้าอ่อนข้าอ่อนนี่ขายได้ไดแม่นี่เฮ็ดเป็นกำไว้แล้วเนี่ย
แปดเบิดลูกแปดบาทเบิด
แปดบาท อันอันในยอดในฟักทองใหญ่ๆนี่ก็แปดบาทบ่
แปดบาท แปดลูกน้ำมันนี่ก็แปดบาท
ป๊าดดูพี่น้องคุณนะ
ส่งแปดถ้าเขาขายไปธรรมดาก็สิบบาท
ฮะ อันนี้จะบาทบักพริกนี่ครับ
แปดบาทบางหำ
โอ้ยถุง
เออ
อ๋อถุงมันใหญ่เลยพี่น้องถ้าวางเบิ่งดีๆนี่แปดบาทนี่ครับ
อืม แปดบาทแล้วมันจะแปดลูก
มันเป็นถุงยาวเลยพี่น้องมึงนะครับ
<laughs>
มันจะคืบไปเบิ่งพุ่นอ่ะเลยคืบผมอีกครับ มันเป็นถุงใหญ่โอ้โห
เดี๋ยวแม่เอาให้เบิ่งเด้อมักถั่วกะ
อ่าอัน
อันนี้ยอดบวบลูกอันนี้
อันนี้คือผักที่ว่าแม่เพิ่นปลูกเองเนี่ยนี่ครับ
เออนี่ถั่วปีได้ลูกนี่
โอ้ยคุณนะ
ถั่วถั่วถั่วปีเฮานะ
ถั่วปีแต่ว่ามีทั้งสีดำสีขาว
เออแปดบาทคือกันบางครั้งนี่ก็
อ๋อกำบักใหญ่แปดบาทครับ
ทุกทุกอย่างแปดเฮาส่งแปดลูก
อันนี้คือผักที่แม่ปลูกเองทั้งเบิดเลยแม่นบ่ครับ
อืม แม่นบ่ครับ
โอ้
เอ้าอันนี้ตกแม่ขาดบ่ลูก
ย นี่แหละครับผม หลายๆคนถามหาว่าแม่ไปใส่ไปใส่คือบ่เห็นแม่ออกคลิป <laughs> เหตุผลหลักๆเพิ่นก็
มึงแน่บ่ครับ <laughs> แปดบาทนะลูก
ป๊าโถ
เออเดี๋ยวเด้อแม่
เหตุผลหลักๆก็คือไปหน้านะครับผม ไปโฮสพัก
เดี๋ยวตกแม่เขตบ่ทำมันนี่เด้ในลูกอันนี้เดี๋ยวเด้อแม่เทใส่อันนี้ให้เบิ่งเด้อแม่สิให้เบิ่งว่าแม่ขายห้าสิบบาทขายหลายขายน้อยส่ำใดในต้นนั้นแหละมาหำ
ครับ โอ้ต้นใหญ่นะครับ
อืม
ป๊าดสำลูกฟุตบอลมาได้พี่น้องครับถ้าเบิ่งอันนี้มันบ่ได้น้อยนะครับ
อืม นะลูกอันนี้แหละห้าสิบบาทนะ
ป๊าห้าสิบบาทพุ่นน่ะงามงามเอามาสดๆเลยครับ
เออ นะ ส่ำนี้แหละ
โอ้ยโถผักหวานผักหวานนะไอ้ผักหวานป่า
เก็บสดๆเลยแหล้วบางหำ
แม่นครับ
เด้อแม่แม่เฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งมันมีผักหยังแน่ลูกแม่เฮ็ดบวบให้เบิ่งว่าแปดบาทแม่เฮ็ดส่ำใดนะ
อันนี้นะครับ
บวบนะลูก
บวบอ่อนโอ้พอดีกินเลยครับ
เออ นะ
อืมเอาไปลวก ลวกก็ได้ เอาไปเฮ็ดแกงก็ได้นะครับผม เอาไปนึ่งก็ได้บวบอ่อนบ้านเฮา
ส่ำนี้แล้วบางหำแปดบาทนะลูก
อันนี้ค่ะ
อ่ะ
ป๊าแปดบาทครับผม
แปดบาทนะบางหำ
โอ้โหแม่นอยู่พวกเขาขายเป็นขีดมั้งเนาะถ้าตามร้านค้าใหญ่ๆเพิ่นเฮาก็บ่แน่ใจ
เออนี่แหละส่ำนี้แหละ
แต่ว่าเฮาคล้ายๆแบบว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วโอ้น้าสาวมาแล้วครับพุ่นน่ะ
<laughs>
<laughs>
จักสิได้จักร้อยแล้วบังหามเอ้ยมื้อนี้ไหน
อืมเดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยว มันมันหลายผักได้ผักอันนี้ก็มีได้ลูกผักขมนะน่ะมันนี่นะลูกนี่
อันนี้พักอย่างนะ
อันนี้ยอดบวบลูก
บอสใช้ผักขมนะครับ
นี่ทางล่างที่บังหาม
บอกโอ
เด้อเนี่ยแบ้บนี้ก็มี
ป๊า ดโอ้โหนะ
เออมันมันเปื้อนเด้บังหามโอ้ยนี่นี่
ป๊าพักอย่างเงี้ยคือยาวพักอย่างเงี้ยแน่
ผักหอมบัวและลูกผักบัวผักหอมมัดใส่กันแบบนี้แหละ
โอ้โหนะครับอันนี้ต้องล่างดีนอกให้เพื่อนก่อนบอกครับ
เออ เออต้องล้างและลูกล้างให้สะอาดพวกพวกผักขมนี่ต้องล้างก่อนลูกนะ
อืมโอ้ดีนี่ผักขมผักขมนี่ลวก
เออคนอีสานเขาหมักกินลวกแซ่บ
ลวกกินจำเจียวครับ
เออนี่เด้อมันนี้มีอันนี้อยู่เด้อนี่
โอ้ชะอมชะอมกลับจากบ้านแม่นะ
อันสิบบาทคือกันอันแปดบาทคือกันแล้วลูกนี่ผักสะแงะนี่
โอ้ผักสะแงะใส่แม่
สะแงะใส่แกงหน่อไม้ลูก
ยกผักสะแงะเออนี่นะนี่นี่นี่ครับ
สะแงะใส่แกงหน่อไม้
หลายๆคนในเพิ่นว่าผักสะแงะคือผักอย่างมันคือหอมแย่เพิ่นว่าภาคกลางเพิ่นเลี้ยงอะครับกินกับใบตำบักถั่วมันเข้ากันมันจะหอมหอม
อืม เออ เออแต่อันนี้หาแพงได้จักน้อยเพราะว่าเพิ่นอึดอันนี้
หอมแย่ครับบ่ครับ
แม่นมันอึดได้มามันหวานยากเพิ่นเด้
อ๋อแพงอยู่ก็คือหมายถึงว่าบ่ได้ขายสิบหรือว่ายี่สิบนะครับหมายถึงว่าขายแปดบาทแต่ว่าอาจจะได้ได้น้อยแน่จักน้อย
บ่แล้วแปดคือเก่าบ่ค่ะมันน้อย น้อยกว่าแน่จักน้อยนะ
โอ้มันก็บ่น้อยดิแม่คุณนะ
อืม
เห็นอันนี้มันคือจังน้อย
นี่เด้อห้าสิบบาทนะยังไม่สมเพจเพห้าสิบบาทนะ
โอ้หน่อไม้
อืม
หน่อไม้ยังแม่นี่ครับ
เอ๊ะกิมซุงแล้วลูกไผ่กิมซุงกำลังออกเออ
โอ้หน่อไม้ไผ่กิมซุง ห้าสิบบาทบ่นี่นะครับ
แม่นลูก
โอ้โห
ห้าสิบบาทเออไปแล้วลูกเดี๋ยวแม่เฮ็ดแต่งเครื่องพูดของแม่ก่อนป้าบัดมาหามซื้อมาผัดปักเพงอันนี้
เนาะ
เออ
บักหลายเลยครับ
แม่ขายซ้ำนี้แหละ
แม่ลองสาวๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
พูดแล้ว
ป๊าดโทษคุณนะครับ
สาวๆก็ มันงามลูกนะอืมอืม
โอ้ โอ้โห
อืม
เบิ่งเนี่ยครับผักกำละแปดบาทเต็มกระด้งเลยครับคุณนะโอ้คุณนะอันนี้ก็กำลังล่างครับสีล่างเฝ้าไปให้เพิ่นแม่วะครับเพราะว่า
เออ เออต้องฟ้าไปก่อนเก้าโมงลูก
ไอ้วันพฤหัสนี่หมายถึงว่าแถวบ้านผมนี่เพิ่นจะมีตลาดนัดนะครับผมว่าง่ายๆกับตลาด
ตลาดนัดที่อำเภอ
ตลาด ตลาดนัดอำเภอเพิ่นจะมีสัปดาห์ละครั้งก็คือแถวบ้านผมเพิ่นจะเฮ็ดเป็นวันพฤหัสนะครับผมโอ้โหคุณนะ
ลูก นี่แหละแม่จังได้มื้อละสองร้อยสามร้อยนะก็ขายหันเก็บหันเก็บมีอันเล็กอันน้อย
ครับอื้อหือคุณนะบวบก็ได้มีแต่แนวงามๆโอ้ยอันนี้แหละงามครับยอดไอ้ยอดฟักทองครับโอ้โ
ไหนนะคะ มันต้องรดน้ำได้มันจะงาม
จะจีได้เพิ่นนะดิครับ
เออแม่กำลังกำลังเริ่มกำลังเริ่มได้ขายในช่วงไอ้ แปะแม่ปลูกแปลงที่แม่ปลูกถั่วดินที่ถอนออกแล้วนะนะที่แม่เก็บถั่วดินอันออกหมดแล้วนะ
ครับ อ๋อ
เออแม่ก็เลยลงบวบวันนี้ลงยอดบวบ อันนี้เอาไว้ให้เพิ่นใส่แกงหน่อไม้อันนี้ แถม
หมายถึงว่าไอ้แถมให้เพิ่นต่างหาก
แม่นแถมแถมใส่แกงหน่อไม้
เป่า มีแถมพร้อมครับ ถูกไม่พอมีแถมด้วยนะคน <laughs> ถูกไม่พอแถมด้วยนะครับ
ถั่วดำ
โอ้แม่เอาถั่วปีมาให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะครับ ถั่วปีแต่ว่าสีดำ
สีดำสีขาว
มีทั้งสีดำสีขาวหมัดนี่ครับผสม
อืม
ผู้บางคนก็มักสีดำผู้บางคนก็มักสีขาว
บางคนเพิ่นบ่จักได้ลูกเพิ่นสิท่าปลูกแต่ฤดูต้นฝนอย่างเดียวนะคำว่าทั่วปีมันสิเป็นปีละครั้ง เพิ่นบ่จักว่าปลูกหน้าแล้งมันก็เป็น
อืม อ๋อ
เออส่วนมันก็เลยสิบ่ค่อยมีไผปลูก
อ๋อ
เพิ่นเข้าใจว่ามันปลูกได้แต่หน้าฝน ถ้าถ้าปลูกหน้าฝนนี่ มันตั้งหลายเดือนเนาะสามเดือนสี่เดือนมันก็ค่อยเป็น ตอนเกี่ยวข้าวคือเก่าตอนใกล้สิเกี่ยวข้าว
ครับ
เออมันจะมันอันนี้ได้มันบ่ได้เป็นก้อนได้จะปลูกก่อนกะ
อืม
ปลูกยามนี้ให้ได้เปรียบปลูกข้าวเดียวก็เป็นลามเครือเป็นโลด
เอา เอาสำนี้ก่อนนะแม่เนาะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งพอหอมปากหอมคอนะครับผมไอ้ที่ได้ฮู้
เออ
ไอ้เขาห้องเหตุผลหลักๆของเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับผมความสุขของแม่เพิ่นใน
เบิ่งชีวิต ชีวิตอีแม่
บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรือว่า ไปสวนไปสวนไปหยังกับไปแนวนี้แหละครับเพิ่นกับไปโฮดพักเพิ่นมื้อเช้าก็ครับพักใหญ่พักหยังมากกะ เก็บมาขายแต่ว่าส่วนมากอะเพิ่นจะปลูกผักอ่า ผักแม่เพิ่นจะมีเกือบทุกอย่างนะครับคล้ายๆว่าเพิ่นก็จะมีผักที่เพิ่นได้ขายอยู่ทุกมื้อบ่ตัวหนึ่งสั้นตัวหนึ่งก็ยาว
มีมีเบิด
นะครับผมตัวหนึ่งตัดแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ขึ้นมาใหม่มันเพิ่นปลูกหลายผักหลายอย่างผักละเล็กผักละน้อย
มันมีมีผักให้เก็บได้ซุมื้อลูก
นะครับผมหน่อมงหน่อไม้ยอดบงยอดบวบมีครบเบิดนะครับผมขออนุญาตลาพี่และน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้ากับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ